พี่น้องที่เคารพครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญ มา แบ่งปันข้อคิด ก่อนจะฉลองวัด ขอบคุณคุณพ่อสุรินทร์ และคุณพ่อจักรีนะครับ ที่ได้ให้คุณพ่อมีโอกาสมา ทำพิธีมิสซา ที่อาสนวิหารนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนจะเริ่ม มิสซาก็มีเด็กนักเรียน ก็มาคงไม่คงไม่เคยเห็นคุณพ่อ บอกถามกันใหญ่ว่านี่ใคร ทำให้ทำให้คุณพ่อคิดถึงสมัยเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ไป เทศ มิชชั่นที่อเมริกา ตัวเล็กๆนะครับเมื่อก่อนคุณพ่อก็ตัวเล็กกว่านี้มาก ผอมนะครับน้ำหนักก็ ไม่ถึงห้าสิบได้มั้งนะครับ และเวลาไปฝรั่งเขาก็เห็นเขาก็จะถามนะ บางทีเขาไม่รู้จักเราเขาก็บอกเขานึกว่าเราเป็นเด็กช่วยมิสซานะครับพ่อก็แนะนำเขาว่าผมไม่ใช่เด็กช่วยมิสซานะครับในในในระหว่างมิสซา พวกเขาก็หัวเราะกันใหญ่ นั่นมันทำให้คิดถึงว่าเด็กเด็กเซนเขาก็เห็นคุณพ่อเขาก็นึกว่าไม่ เอ๊ะนี่ใครแต่อาจจะคิดว่าเป็นเด็กช่วยมิสซาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ครับก็คุณพ่อก็ได้ มาอยู่ทำงานที่มิสซาโคราชนะครับปีนี้นะครับเพิ่งย้ายมา ก็เมื่อก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่แถว ทางใต้นะครับ จังหวัดตรัง จังหวัดพังงา สุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่ระนองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่แถบภาคใต้นะครับแล้วก็มาปีนี้ก็ได้ย้าย มาที่อีสานมาอยู่ที่นี่นะครับ คุณพ่อก็คง รุ่นราวคราวเดียวกับคุณพ่อสุเทพนะครับ อธิการวัดโรงเรียนกลางนะครับก็จำได้ว่าพวกเราเคยเรียนปีหนึ่งด้วยกันนะครับ แต่คุณพ่อก็บวช ล่วงหน้าไปหนึ่งปีเพราะว่าคุณพ่อต้องพอจบปีหนึ่งต้องไปเป็นนวกชน นะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เป็นรุ่นพี่บวชก่อนหนึ่งปีนะครับ สิ่งที่พ่อ อยากจะแบ่งปันกับพวกเรา ในวันนี้นะครับ ก็พอดีเห็นว่า สภาพสังคมประเทศของเราขณะนี้มันอยู่ในช่วง ถ้าเราจะเรียกก็คือว่าน่าจะเป็นช่วงแข่งขันกีฬาสีกันอยู่นะ มีทั้งสีเหลืองสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินก็มีใช่ไหมครับมีหลายสีเหลือเกินในสภาพสังคม ปัจจุบันนี้ มันก็ก่อให้เกิดปัญหา เกิดความคิดที่แตกต่างความขัดแย้งในสังคม พ่อก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะเรา มาดูที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมของพวกเรา หลายครั้งมันก็ลุกลามไปเรื่อยในวงการในองค์กรต่างๆก็มีนะครับทำให้เกิดความขัดแย้งกัน ทำไมมนุษย์ คนไทยด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันลำบากด้วยความยากลำบากอย่างนี้นะครับ พ่อก็ได้อยากจะแบ่งปันข้อคิดนี้ให้กับพวกเราว่าน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วย ทำให้ชีวิตของพวกเราโดยเฉพาะพวกเราที่เป็นคาทอลิกเป็นคริสตชน น่าจะมีอะไรที่คำสอนที่ของพระเยซูเจ้าที่สอนให้พวกเรา อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อย่างเป็นพี่เป็นน้อง แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันนะครับ มีบันไดหกขั้นนะครับที่อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราในวันนี้นะครับสิ่งที่จะช่วยทำให้พวกเราอยู่ด้วยกัน อย่างสันติ อันแรกก็คือ มีหกคำคำพูดที่บอกว่า ยอมรับผิด เมื่อทำผิดครับ หกคำนี้ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายพวกเรา มนุษย์เราส่วนใหญ่ มักจะไม่ยอมรับผิด เมื่อตัวเองทำผิดแล้ว มีกลไกป้องกันตัวเอง ยกให้คนอื่นบ้างบางทีก็บอกว่าไม่ ไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันทำผิดทำทางนี้เพราะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เพราะคนโน้นทำเราคงจำได้ ของตั้งแต่สมัยอาดัมเอวาแล้ว มนุษย์ ทำบาป โยนบาปให้กับคนอื่นไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนทำไม่มีความสุภาพถ่อมตน ไม่เคยยอมรับอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำสอนของพระเยซูเจ้าจึงพยายามสอนพวกเราให้เราสุภาพถ่อมตน ให้เราลองคิดพิจารณาว่าถ้าผิดแล้ว ต้องสำนึก สำนึกถึงความผิด และแก้ไขเปลี่ยนแปลงชีวิต ในพระวรสารเราคงจำได้ ซักเคียส เป็นคนที่ในสมัยนั้นถือว่าเป็นคนบาป พอพบกับพระเยซูเจ้า เปลี่ยนแปลงชีวิต ตั้งใจที่จะแก้ไข ถ้าผม ไปฉ้อโกงของเขามา ผมจะคืนไปสิบเท่าห้าเท่าแล้วแต่ ตั้งแต่นั้นชีวิตของซักเคียสก็เปลี่ยนแปลงนั่นคือการยอมรับ ยอมรับว่าตัวเองผิด ตั้งใจที่จะแก้ไข ในพิธีบูชามิสซา ก่อนที่เราจะเริ่ม เราสำนึกถึงความผิดก่อนเลย พระเป็นเจ้าไม่ต้องการให้พวกเรามาอยู่ที่นี่แล้วก็มาอวดตัวว่าเราเก่งเราดี เราประเสริฐกว่าคนอื่น พระเป็นเจ้าต้องการให้เราทุกคน ยอมรับ ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป สำนึกถึงความผิดบกพร่อง และพยายามที่จะแก้ไข ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเรา บันไดขั้นต่อไป มีห้าคำ อันแรกหกคำนะ ก็คือว่า ก็คือคุณ ทำงานดีมากนะคุณทำงานดีมาก ห้าคำ ต้องการที่จะบอกว่าเราต้องชมเชย พูดที่ดี กับคนที่อยู่รอบข้างเรา ถ้าเขาทำดี เราควร ให้คำยกย่อง ชื่นชม ด้วยความจริงใจนะครับ ไม่ใช่เป็นการ ต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมา เราพูดเพื่อเอาใจไม่ใช่ แต่เราจริงใจว่าเออเขามีความคิดดีนะเขาทำดีนะ เราต้องชมเขาให้กำลังใจเขา ว่าคุณทำดีมากนะ เราสังเกตเห็นเด็กๆนักเรียนก็ไม่ใช่ว่าคนชอบเล่นเกม เกมคอมพิวเตอร์เนี่ยสนุกเล่นแล้วสนุกมากนะ ไม่ต้องทานข้าวก็ได้ทั้งวันทั้งคืนเล่นได้ตลอด เกมบางเกมเขาก็ฉลาด เวลาเด็กเล่นถึงขั้นขั้นนี้แล้วเขาก็บอกโอ้เก่งมาก สุดยอดเยี่ยม คือได้รับคำชมพอได้รับคำชมแล้วอยากเล่นต่อ มีกำลังใจอยากไปถึงขั้นนู้นขั้นนี้ขั้นนี้ครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับเวลาที่เราถูกตำหนิ ถูกต่อว่า หรือว่า ทำให้เรารู้สึกท้อใจ เราจะรู้สึกว่า เราไม่อยากทำแล้ว หมดกำลังใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ดุด่าว่าเรา ไม่เคยให้กำลังใจเราเลยไม่เคยชื่นชมเราเลย เราก็คงจะรู้สึก หมดกำลังใจท้อแท้ท้อแท้หมดกำลังใจไม่อยากอยากทำงานต่อ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องพยายามนะครับมีความจริงใจด้วยการให้กำลังใจด้วยการชื่นชม พูดดีกับคนอื่น บันไดขั้นต่อไป มีอีกสี่คำที่พูดบอกว่า คุณคิดอย่างไร คำว่าคุณคิดอย่างไรหมายความว่า เราต้องฟังคนอื่นนะครับ อย่าอย่าเอาตัวเองเป็นหลัก ต้องฟังคนอื่นบ้างคนที่อยู่รอบข้างเรา แม้ว่าความคิดของเขา อาจจะไม่ตรงกับเรา ไม่เหมือนกับเราแตกต่างกับเราหรือขัดแย้งกับเราเลย แต่เราต้องให้เกียรติกัน ให้เกียรติกันว่าคืออย่างนี้เขาถามว่าคุณคิดอย่างไร เรื่องนี้คุณคิดอย่างไรนะครับ ฟังนะครับ พระเป็นเจ้าประทานหูให้เราสองหูนะ มีปากหนึ่งปากนะต้องพูด น้อยกว่านะครับฟังให้เยอะ